โอเคครับ เซตนี้นะครับ ลูกค้าบอก ของบมา 15,000นะครับ ประกอบ เฉพาะตัว PC นะครับ เอาไว้ทำบัญชีงานบัญชีนะครับ อันนี้ i3 12100นะครับ แล้วก็จับคู่กับ Mainboard Asus Prime นะครับ B760M-K DDR4 นะครับ แล้วก็ RAM ตัวนี้เป็น DDR4 นะครับ 16 GB เป็น8 GB คูณ2ผมใส่ไป Dual Channel นะครับ แล้วก็ SSD M.2 นะครับ NVMe ตัวนี้ 500 GB นะครับ เป็น PCIe Gen 4 นะครับ ซึ่งรองรับกับ Mainboard อยู่แล้ว ซึ่งทุกอย่างที่ผมประกอบในร้านทุกอย่างจะต้องผสานกันนะครับ ถ้าคุณไปลดต้นทุนเอา เป็น Gen 3 มาใส่ ซึ่งมันถูกกว่าหน่อยเดียว ทั้งที่บอร์ดรับ Gen 4 Gen 5 ลูกค้าก็ไม่ได้ของดีไปนะครับ แล้วอนาคตเผื่ออัปเกรดด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็ ส่วนตัว power supply นะครับ ใช้เป็น Cooler Master นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใช้อะไรไม่เยอะนะครับ 600 วัตต์ เป็นตัวนี้เป็นไว้นะครับ แล้วก็เคสนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ เล็กแล้วก็ วางไม่เกะกะ เป็น Cooler Master นะครับ Master Box Light นะครับ สวยงามนะครับ เคสไม่มีกองแก๊งนะครับผม ประกัน 3 ปีทุกชิ้นนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Advice นะครับ สินค้าจะส่ง ถึงมือผม ที่บ้านเลยนะครับ ผมไม่ต้องไปหอบหิ้วเองนะครับ สนใจโทร 06129295 นะครับไลน์ที่ @dwnetwork นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อตอน ประกอบเสร็จนะครับ